ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ครับผม ในคลิปนี้นะครับจะมาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นตัวคิวเกม PUBG Mobile คลิปก่อนหน้านี้ได้ test ตัวเกม อาร์ โอ วี ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคมาเรามาลุยกันเลยเนาะ PUBG Mobile ครับผมมาดูกันว่า feeling ในการเล่นณปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนสำหรับเจ้า Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี ครับผมสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ผมใช้งานเป็นหลักใช้งานประจำใช้งานทุกวันใช้งานทำคอนเทนต์ทำคลิปตัดต่อลงช่องที่เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยแบบใช้งานเป็นหลักเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ผมถูกอกถูกใจนะถึงแม้ว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมันขัดอยู่นะครับพอใช้งานมาเอ้ยมันเป็นปัญหานะแต่ว่าพอการใช้งานโดยรวมแล้วผมก็ถูกอกถูกใจอยู่นะครับดังนั้นในคลิปนี้เผื่อเพื่อนๆอยากหาซีรีส์โน้ตเนาะเอามาไว้ใช้งานนะครับเพราะว่าตัว Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นรุ่นล่าสุดด้วยอ่าเปิดตัวมาจะ สองสาม ปีแล้วก็ยังเป็นรุ่นล่าสุดอยู่นะครับเพราะว่าเขาไม่ทำต่อหรือเปล่านะเราดูปีนี้ครับว่าจะมี Note ยี่สิบเอ็ด มาหรือเปล่าก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าตัว เอส ยี่สิบสอง ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยก็มีปากกาแล้วนะครับอาจจะแบบควบรวมเลยนะครับซีรีส์ Note ซีรีส์ S มาอยู่ในอันเดียวกันเลยอะไรประมาณนี้ครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัวท็อปของทาง Samsung เนี่ยก็จะเป็นแบบตัว ซี โฟร์ ใช่ไหมครับตัว Z Flip เนาะแล้วก็ตัวฝาพับอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นตัวตัวท็อปของเขาตัวซีรีส์ Note ถ้ามีอีก product หนึ่งเนี่ยผมว่ามันจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าแน่นอนครับผม Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี เนี่ยก็ยังเป็นรุ่นล่าสุดอยู่นะครับผมสำหรับซีรีส์ Note หรือว่าจะเป็นของ rare แล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับของหายากอะไรประมาณนี้มามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกันนะครับกราฟิกของเขาเนี่ยจะปรับขึ้นที่ Ultra เอช ดี ไม่ได้นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี เนาะ frame rate ได้ที่ Ultra นะครับเลือกลงมาที่ เอช ดี frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับสมดุล frame rate อยู่ที่ Ultra แล้วก็เลือกลงมา D เนี่ย frame rate ถึงจะไปสูงสุดให้นะครับแต่ว่าในการเล่นครั้งนี้ขอเล่นสไตล์ผมแล้วกันนะครับก็คืออยากจะปรับกราฟิกในระดับที่แบบว่าเอ๊แบบนี้แล้วกัน เอช ดี Frame Rate Ultra นะครับภาพสวยๆหน่อยแต่ว่ายังคงความลื่นไหลความ smooth ไว้นะครับสีสันสดใสปรับความละเอียดภาพ สองเอ็กซ์ นะครับปรับอัตโนมัติเนี่ยจะปิดไว้นะครับผมมาเรามาลุยกันเลยครับขอเล่นแบบไม่จัดอันดับนะแล้วก็เอา map นี้แล้วกันโอเคมาลุยกันครับผม Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับตอนนี้เนี่ย Samsung เขาก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เนาะก็ลดเป็นหมื่นเลยครับก็เหลือประมาณ สามหมื่น นิดๆเองนะครับผมแล้วก็มีของทงของแถมแล้วก็ได้ Samsung แบบ Care Plus ด้วยเนาะก็เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะสำหรับแฟนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้ซีรีส์ Note แล้วก็ได้ใช้งานปากกาเป็นหลักอันนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆครับราคาถูกลงมาเยอะเลยสำหรับตัวผมเองแล้วผมใช้มาก็เนี่ยครบปีแล้วนะครับครบหนึ่งปีเจอปัญหาอะไรบ้าง ก็ผมเอาไปเปลี่ยนจอเนาะไปเปลี่ยนจอเพราะว่าตัวจอเนี่ยตรงขอบด้านบนมันจะมีแบบแสงสีขาวมันฟุ้งขึ้นมานะครับแล้วก็เจอเจออาการจอที่แบบว่าจอ burn ในขณะที่เราแบบถ่ายวิดีโอตัวเครื่องร้อนหนักๆอย่างเงี้ยครับก็เจออาการประมาณนี้ทาง Samsung เขาก็ใจดีครับเปลี่ยนหน้าจอให้ใหม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่แล้วก็ตัวขอบเนี่ยเขาเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าขอบตัวตัวขอบเครื่องเนี่ยครับตัว body เนี่ยมันติดมากับจอเออเราก็ได้ body ใหม่ด้วยก็เหมือนเครื่องใหม่ครับแล้วก็เวลาดูเงี้ยผมดูงานเขาประกอบเนาะพวกกงพวกกาวพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นงานที่แบบเออเป็นงานโอเคดีครับก็เหมือนที่เราเราซื้อเครื่องขึ้นมาใหม่เนาะเพราะว่า Samsung เขาก็ซ่อม ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคได้เปลี่ยนจอใหม่ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ครับตัวแบตก็รู้สึกว่าอึดขึ้น <laughs> ก็ถือว่าโอเคครับผม อ่าตัว คนที่ชอบเล่นเกม PUBG Mobile นะแล้วก็ชอบมือถือจอใหญ่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจนะครับลำโพงเขาเป็นลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่มมีมิติดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวจอก็ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเก้า นะครับความละเอียดสูงสุด ของ
Get in the car.
เอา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  sorry sorry สำหรับความละเอียดสูงสุดของเขานะครับสำหรับหน้าจอเนี่ยจะได้อยู่ที่ ตัว จอ สอง เค เลยครับ WQHD Plus เลยนะครับแต่ว่าผมเลือกใช้งานเป็นแบบ Full เอช ดี ก็พอเนาะ Full เอช ดี Plus เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับผม แต่ว่าการแสดงผลก็ไม่ได้ drop ลงเลยนะครับละเอียดคมชัดสวยงามมากครับ ว้าว โอ้โหจะถนัดไหมล่ะเนี่ย เพราะว่าปกติตัวผมเองเนี่ย เครื่องนี้เนี่ยผมเอาเอามาไว้ใช้งานจริงๆนะผมไม่ค่อยได้ได้เล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับจะไปเล่นในตัว iPhone สิบสาม แทน iPhone สิบสาม เนี่ยขนาดกำลังพอดีถือโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยกำลังกำลังโอเคเลย แต่พอมาเล่นจอใหญ่ๆเออมันต้องมันต้องปรับตัวในระดับหนึ่งอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าคนที่ชอบสมาร์ทโฟนจอใหญ่ๆชอบแบบเอ้ยเสพ feeling เสพอรรถรสแบบเต็มที่ผมว่าถูกอกถูกใจแน่นอนครับ confirm เลย จอสวย touch ดี touch ลื่น touch ติดมือครับคมชัดเนี่ยรายละเอียดนะครับในที่มืดโอ้โหเห็นได้ชัดเจนมากๆเพื่อนๆมองดูจากตรงนี้แล้วก็อาจจะแบบเออมีแสงสะท้อนแต่ว่าพอดูจอจริงๆครับจากเป็นตัวผู้เล่นเองเนี่ยมัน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 ชัดเจนมากครับ นะครับอันนี้เล็งเนาะ ตัว refresh rate ของหน้าจอนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ครับเป็นแบบอัตโนมัติเนาะเราเลือกปรับอัตโนมัติไว้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเปิด refresh rate สูงๆกลัวเปลืองแบตก็มีให้เลือกอยู่ที่หกสิบเฮิร์ตซ์เป็นแบบมาตรฐานนะครับ แต่ผมก็อ่าเล็งแบบอัตโนมัติไว้เลยเพราะว่าจอเรา มันมาขนาดนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องใช้ครับก็ลื่นไหล smooth ดีครับผมแบตเตอรี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน กินเปลืองเวอร์วังอลังการนะครับก็เป็นแบบมาตรฐานสำหรับการใช้งานทั่วไปเนาะทั้งวันก็เหลือๆครับ ดูคอนเทนต์ดูซีลงซีรีส์ อืม นี่ป้องแป้งป้องแป้งเลย แตกหนึ่งสวยพี่สวยน่าจะบอทถ้าไม่ใช่บอทผมคงตายไปแล้ว หลังจากเล่นมาได้สักพักแล้วนะครับความร้อนเป็นไงบ้างความร้อนก็อุ่นๆมือครับไม่ได้ร้อนจีน่ากลัวน่าตกใจนะครับความร้อนก็ธรรมดาเนาะสำหรับการเล่นเกมถามว่าความร้อนในระดับนี้แล้วเล่นต่อเนื่องได้แค่ไหน ก็เล่นไปเหอะครับเล่นจนคุณเหนื่อยคุณล้าแล้วก็เลิกเล่นไปเองครับเพราะว่า ในเรื่องการควบคุมความร้อนโอเคนะเวลาผมถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอยาวๆเนี่ยความร้อนเขามีนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับเลยเวลาตัดต่อวิดีโอเวลา render ตัววิดีโอเนี่ยเขาก็มีนะครับความร้อนมีแต่ว่าพอมาเล่นเกมปุ๊บใช้งานทั่วไปแล้วเฮ้ยเขาควบคุมความร้อนได้ ได้ดีมากๆเลยนะครับความร้อนผมก็จะเจอเฉพาะการใช้งานที่แบบมันหนักๆเฉพาะจุดเนาะถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยครับ ตัดต่อวิดีโอ render วิดีโออย่างเงี้ยอันนี้เจอนะครับแต่ว่าความร้อนที่หลังจากที่ได้ใช้มาก็ไม่ได้เจอว่าเขาแบบทำให้เรางานของเราใช้ต่อไม่ได้นะครับยกเว้นแบบที่ผมเจอหนักๆเลยก็คือตอนถ่ายวิดีโอที่แบบ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แบบต่อเนื่องประมาณชั่วโมงกว่าๆครับผมก็คือมัน มันมันทำให้เครื่องแบบ <laughs> ผมจะให้เขาขับให้เพื่อนๆดูรายละเอียดของตัวรถนะครับแบบ เนี่ยครับชัดเจนสวยงามมากในเรื่องตัวรายละเอียดตัวรถนะครับ แบบโอ้โหแบบแจ่มแมวมาก นี่ตายครับผม อยู่ใสแน่อยู่ใสแน่ หมด หมดหรือยังหมดหรือยัง เนี่ยครับภาพสวยมากนะเนียนลื่นไหล smooth ดีมากๆครับ คนที่ชอบมือถือจอใหญ่ๆแล้วแบบชอบเล่น PUBG Mobile เป็นชีวิตจิตใจเนี่ยผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจนะครับ ลำโพงถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่หูฟังนะครับก็เสียงแยกได้ดีครับ ซ้ายขวามีมิติดีครับดังกระหึ่มดีแต่ถ้าคนที่ ใส่หูฟังตัวนี้เนี่ยสำหรับตัวหูฟังของเขาก็จะเป็นตัว Type C นะครับแจ็ค สามจุดห้า ก็ถูกตัดออกหูฟังที่แถมมาในกล่องเป็นตัว เอ เค จี ครับเสียงดี ฟังเพลงโอ้โหเพราะมากครับรายละเอียดเนี่ยครบชัดเจนดีเลยเป็นหูฟังที่ เป็นตัวที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับคุณภาพเสียงของเขาสำหรับตัวหูฟังที่แถมมาในกล่องนะครับ แล้วก็ดีไซน์หูฟังสวยมากเลยนะเป็นหูฟังสายที่ดีไซน์สวยมากๆครับสำหรับหูฟังตัว เอ เค จี ตัวนั้นเนาะก็ มีมาตั้งแต่ตัว นู่นแล้วนะครับตัว S เอส แปด นะครับ เอส แปด หูฟังซีรีส์นี้เนี่ยตั้งแต่ เอส แปด แล้วก็ยังอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัว เอส ยี่สิบเอ็ด รุ่นล่าสุดนะครับ ก็ยังไม่ไม่แถมหูฟังแล้วนะ <laughs> เพื่อนๆอยากได้เนี่ยต้องเสียตังค์ซื้อเองนะครับผม เอส ยี่สิบสอง ที่จะเปิดตัวเนี่ยผมว่าก็น่าจะไม่มีเหมือนกันแหละ ก็คงต้อง เสียตังค์ซื้อเพิ่มเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เน้นไปไร้สายหมดแล้วครับ เน้นไปแบบ Galaxy Buds หมดแล้วนะครับ ราคาก็ สามสี่ พัน บางทีในช่วง P ช่วงที่เราจองอย่างเงี้ยก็ได้ได้มาได้มานะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วผมก็ใช้ทั้งหูฟังสาย ใช้ทั้งหูฟังตัว Galaxy Buds นะครับ ก็ ความคล่องตัวมันมีครับ แต่ว่าบางทีเราก็อยากจะกลับไปแบบคลาสสิกคลาสสิกเหมือนเดิม ฟังเพลงผ่านหูฟังสายอย่างเงี้ย บางทีบางอารมณ์มันก็มันมันก็ต้องมีนะ อ่าโอเคครับผม feeling ในการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเจ้า Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะครับ ณ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย feeling ในการเล่นของเขาเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวผมเองแล้วนะครับ ก็ยังมองว่าเล่นได้ดีนะครับ ความลื่นไหล smooth เนี่ยก็โอ้โห มีเหมือนเดิมครับ กราฟิกสวย จอ touch เนียนลื่น smooth การแสดงผลสวยงามมากๆครับ แล้วก็ความร้อนก็ไม่ได้ร้อนน่ากลัวน่าตกใจนะครับ ก็อุ่นๆมือเนาะ ก็โอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ